เข้ามาลึกนิดนึงแต่ว่าเข้ามาแล้วแบบเออคุ้มค่ามาก แล้วมุมมันน่านั่งไปหมดเลยนะเฮ้ยแบบทุกมุมเหมือนไปนั่งแล้วแบบเออดีเอ้ยมุมนี้ก็ดีไม่แพงด้วยฮัลโหล
ทุกมุม เออ ใช่ Sweet Mocha คืออะไร
ก็ปกตินะแปลกเหรอใครๆเขาก็เจอฝนกันทั้งนั้นแหละแกนี่มันหน้าฝน
เนาะ
ผู้หญิงสวยผู้หญิงคิดบวก
อันนี้เป็นเขานางพันธุรัตน์นะคะ ที่ได้ชื่อว่าเป็นเขานางพันธุรัตน์เพราะว่าเมื่อก่อนอะรูปทรงเขาอะค่ะ พอมองกว้างๆอะมันจะเหมือนแบบว่านางพันธุรัตน์นอนอยู่อะ
ตอนเด็กๆเวลาผ่านคือกลัวมาก
ใช่ใช่ใช่
หลอนมาก
สวยเนาะ
ใช่
มันแบบเหลืองอลามอะโอ้ตรงนี้มันต้องเป็นแบบเมืองของทองอุไรอะมองเป็นเส้นนี่สวยมากเลยเนาะพี่ฟ้า
ใช่
แล้วมันไม่ได้ปลูกแค่ข้างทางนะ ตามบ้านเรือนเขาก็ปลูก ทางเนี้ยไปเชื่อมกับโครงการช่างหัวมันด้วย
อุ้ย อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
แถวนี้เขาเรียกว่าไร่ใหม่พัฒนา
ขับจากบายพาสชะอำไปปานนะคะ เลี้ยวขวาเข้าแยกพุหวายแล้วก็วิ่งตรงยาวๆมาเลย ร้านจะอยู่ขวามือ
ตาม จี พี เอส มาไม่หลง
อ้าวน่ารัก
แต่ร้านน่ารักร้านสวยร้านสวยสวัสดีจ้าขอกาแฟกินหน่อยค่ะ
มาขอเหรอ พี่เขาบอกว่าไม่ให้
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรครับ
ร้าน charay cafe ค่ะอุ๊ยเมนูมีสองหน้าด้วย <laughs> กาแฟเยอะมากไม่แพงด้วยฮัลโหล
ใช่ Sweet Mocha คืออะไร
อ่าโกโก้เย็นครับแต่ว่าใช้ช็อตกาแฟแทนแทนน้ำร้อนนะครับ
อ๋
อ๋
เพราะปกติมอค
อ
อ
ค่าเย็นมันจะไม่หวานเลยแต่มันไม่ได้หมายความว่าแบบมัน sweet แล้วมันแบบหวานนะ
กาแฟแนะนำไหมคะ
ปกติทานกาแฟดำหรือว่ากาแฟใส่นมอ๋อทานได้หมดที่ร้านมีอ่าชาอูหลงเพิ่มช็อตกาแฟ
ทานได้หมดค่ะ ก็ได้ค่ะ
ลองดู
มันควรจะร้อนหรือเย็นถึงจะดีกว่าเย็นใช่ไหมโอเคได้ค่ะอันนี้อะไรเอ่ย
เย็นครับ อเมริกาโน่น้ำผึ้งครับ
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
Show me the way I can be with you. You with her, I know I saw you. Breaks my heart, but what can I do? It is life, I know I lost you for good.
เขามี detail ไปหมดทุกที่เลยอะเขามีแบบภาพวาดตัวการ์ตูนเอาไว้ตรงแบบข้างล่าง แล้วมุมมันน่านั่งไปหมดเลยนะดูดิแบบทุกมุมเหมือนไปนั่งแล้วแบบเออดีเอ้ยมุมนี้ก็ดีแล้วพอเรานั่งตรงนั้นเราก็จะมองเอ้ยตรงนี้น่านั่งพอมานั่งตรงนี้อุ้ยตรงนั้นน่านั่งจังเลย
ทุกมุม เออ อามันต้องเออ ก็น่านั่งอืม น่านั่งไปหมดทุกที่เลย
นั่งทุกที่เลยจ้ะบ้านผู้หญิง
สติกเกอร์เขาไม่เหมือนกันด้วยนะ
เขาใส่หน้ากากเขาใส่แมส
แบบว่า อันนั้นใส่แมส อันนี้ไม่ใส่ เขาจะมีรุ่นไม่ใส่แมส กับรุ่นโควิด
รุ่นโควิด ของพี่เป็นเมนูที่บาริสต้าเขาแนะนำนะคะเป็นอูหลงราดทับด้วยช็อตกาแฟเราชอบกินของแปลกไงเห็นอันนี้แบบมันแปลกที่สุดก็เลยสั่งอันนี้ส่วนของบีเป็นอะไร
Sweet Mocha
Sweet Mocha ค่ะ Sweet Mocha เจ้าของร้านเขาบอกว่ามันเป็นของเขาใช้อะไรนะช็อกโกแลตกับช็อก
โกโก้
โกโก้เออใช่
ใช้ ก็คือมันจะเหมือนโกโก้
อ่า
แต่ว่าใช้ช็อตกาแฟแทนน้ำร้อนที่ละลายโกโก
อืมไม่ได้ใส่น้้ำใช่ใช่ใช่
อา
นะให้ความเข้มข้นกว่าใช่ไหม
ก็จะเข้มข้น
ใช
อ่า
่
แต่อร่อย
อร่อย
หอมโกโก้มาก
ส่วนของมายเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งค่ะ เบสิก รสชาติก็โอเค ทานได้ไม่หวาน
ร้านนี้จะไม่ค่อยหวาน
ใช่ คือถ้าเกิดใครทานหวานก็บอกเขาได้ว่าเพิ่มหวาน
ก็ทำหวานน้อยถ้าเกิดคนต่างถิ่นมาไม่ใช่คนเพชรบุรีมาก็จะปลอดภัย
ใช
<laughs> แล้วคนเพชรบุรีอาจจะต้องแบบขอเพิ่มหวานนิดนึง
่ เพิ่มหวานใช่ค่ะ
ใช่
ส่วนของตากล้องของเรา
เอสเย็น
เอส เอส เย็น ทุกที่
<laughs>
ทุกร้าน
ทุกเวลาทุกร้านต้องเป็นเอสเย็นเท่านั้น
ทุกที่ต้องเป็นเอสเย็น เราควรทำแบบช่องแยกไปว่าแบบรีวิวเอสเย็น
อ่า รีวิวเอสเย็นของตากล้อง
<laughs> ถูกกาแฟมีความเข้มของกาแฟนะคะแต่ไม่ขมนะแต่ว่ากาแฟแบบรสชาติเข้มใช้ได้
ใช่ค่ะ
กาแฟดีเลยวันนี้อากาศดีไม่แน่ใจว่าแบบปกติทุกวันมันจะอากาศดีแบบนี้ไหมนะแต่ว่าวันนี้เหมือนแดดมันไม่ค่อยมีที่เราคิดว่าแบบเอ้ยฝนมันจะตกเมื่อเช้าก็หวั่นๆว่าฝนจะตกเราจะเป็นไงแต่ว่ากลายเป็นว่าดีเพราะว่าแดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้วก็แถวเนี้ยเขาจะมีแบบว่าต้นไม้มีอะไรของข้างทางมันทำให้อากาศมันชื้นอ่ะสังเกตได้ว่าต้นแบบไม้เลื้อยตีนตุ๊กแกอะไรพวกเนี้ยมันดูแบบว่าเอ้ยมันเติบโตมันขึ้นได้แสดงว่าปกติมันคงไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรอกร้านเขาไม่ได้ติดแอร์นะแต่ว่าไม่ร้อนเลยนั่งเนี่ยเย็นสบาย
ใช่เพราะว่า ใช่ เพราะว่าบ้านเราเพชรบุรีนั้นไซ ตีนตุ๊กแกหนีออกจากกำแพงแล้วจ้ะ
ใช่ <laughs> น้องจับแล้วก็
กะ น้องกระเดิดออกมา
<laughs> น้องจับแล้วแบบอุ๊ยร้อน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 ปล่อยดีกว่าของร้านก็น่ารักเนาะเขาก็จะแบบว่าเออ่คอยดูแลเราอะไรเงี้ยเมนูเครื่องดื่มในร้านนะคะว่าแบบเราอยากกินอะไรแบบไหน
ใช อืม อ๋อแล้วร้านนี้มีอาหารนะคะ
ใช่ใช่ ใช่มีอาหาร
มีข้าวมีสปาเกตตี มีแบบข้าวผัดสับปะรด ข้าวคลุกกะปิ อะไรพวกเนี้ยด้วย
สามารถเข้ามาแบบว่าทานอาหารกลางวันแล้วก็กินกาแฟได้ตอนนี้คนเริ่มมากันแล้วเนาะเข้ามาลึกนิดนึงแต่ว่าเข้ามาแล้วแบบเออคุ้มค่ามาก
ใช่ ใช่